รายงานการปฏิบัติงาน นายบัณฑิต นามพลแสน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนม โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนม ตั้งอยู่ที่ 207 หมู่ 12 ตำบลหนองฮี อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 นครพนม เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียนทั้งหมด 485 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ร่วมวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารและจัดการศึกษาโดยใช้พัชระ 1 โมเดล อันสอดคล้องกับ NKP Education 4.0 โมเดลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โดยคำนึงถึงบริบทของโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาและความจำเป็นของผู้เรียน เป็นผู้นำด้านการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการส่งเสริมและร่วมพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องให้ทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์ เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐานกับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาตามบริบทของโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โดยหลักสูตรที่เปิดสอนได้แก่ ห้องเรียนทวิศึกษา ห้องเรียนกีฬา ห้องเรียนดนตรีนาฏศิลป์ และหลักสูตรที่กำลังดำเนินการขับเคลื่อนคือการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ให้ครูมีความรู้และทักษะในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยส่งเสริมพัฒนาครูร่วมกับมหาวิทยาลัย เครือข่ายความร่วมมือให้ครูมีเทคนิคการสอนที่หลากหลายเหมาะสมกับรายวิชา มีการวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยส่งเสริมครูให้มีการนำสื่อผลิตสื่อนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น พัฒนาการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการเรียนรู้เหมาะกับสถานการณ์ มีการนิเทศกำกับติดตามการใช้สื่ออยู่เสมอและนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยมีโครงการนิเทศภายในโรงเรียนพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในของโรงเรียน มีประกาศมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาระบบประกันคุณภาพ และการรายงานผลการประเมินตนเองดำเนินการนิเทศ มีวิจัยในชั้นเรียนหรือวิจัยหน้าเดียว เพื่อแก้ปัญหาผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ งานบุคคล งบประมาณ บริหารทั่วไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่เป็นรูปธรรม มีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานขับเคลื่อน และปลูกฝังประชาธิปไตยสู่ผู้เรียน โดยส่งเสริมงานกิจการนักเรียนและการสนับสนุนพัฒนาผู้เรียน มีรูปแบบหรือคู่มือสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการสภานักเรียนที่เข้มแข็งจากการมีส่วนร่วมของนักเรียน ได้รับรางวัลโครงงานคุณธรรมระดับดีเด่น เรื่องผู้ใหญ่บ้านน้อยพัชระรวมใจทำดี ถวายในหลวง จากการดำเนินการสร้างเครือข่ายผู้ใหญ่บ้านน้อยทำจิตอาสารับและส่งต่อใบงานสู่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ 5 ขั้นตอน ดำเนินโครงการเยี่ยมบ้าน คัดกรองให้ทุนการศึกษา ขับเคลื่อนนโยบายพาน้องกลับมาเรียน 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม บริหารจัดการศึกษาโดยใช้พัชระ 1 โมเดล อันสอดคล้องกับ NKP Education 4.0 โมเดล ร่วมพัฒนานวัตกรรม รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ โดยส่งเสริมและจัดอบรมครูให้สามารถนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนการสอนและเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียงได้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ดำเนินการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อันได้แก่วิทยาลัยการอาชีพนาแกและมหาวิทยาลัยนครพนม มีการทำบันทึกข้อตกลง เพื่อพัฒนาผู้เรียนและครูด้านทักษะอาชีพอย่างน้อย 3 หลักสูตร สร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม หรือโครงการอื่น ๆ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชนที่จะพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัยเข้าถึงได้ง่าย ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายและผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีกิจกรรมที่ทางโรงเรียนดำเนินการร่วมกับทางชุมชนและท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา พัฒนาโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการแสวงหาความรู้ทักษะที่จำเป็นเพื่อพัฒนางาน โดยนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอันส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ส่งผลให้ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนได้ 6. งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ผลที่เกิดจากการบริหารงาน